แน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุดเชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพญาณ วันอาทิตย์นะลูกแน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุดเชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพญาณเดือน12เดือนพฤศจิกายังเป็นปีขานอยู่เลยอย่าลืมนะลูกเดือน12คือเดือนลอยกระทงเดือนพระจันทร์เต็มดวงทำอะไรก็ทำให้เต็มที่นะลูกนะเขาบอกว่าใครที่มันมีทุกข์มีโศกเนี่ยอาบน้ำจันทร์ลอยน้ำไปทุกโศกลอยน้ำไปนะลูกนะก็พูดได้แค่นี้แหละนะลูกนะทุกโศกอ่ะเห็นไหมที่เขาตัดเล็บตัดอะไรลอยน้ำไปอ่ะมันไม่ได้เสียตังค์นี่ลูกวันอาทิตย์อัตลักษณ์ของคนวันอาทิตย์ก็บอกว่าตอนเนี้ยจะมีแต่คำพูดมีน้ำอกน้ำใจน้ำคำมีคนมานำเสนอมีคนมาป้อนคำหวานมีคนอยากเข้าหามีคนอยากติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์มันก็พันกับครั้งที่แล้วว่าคุณจะต้องเอาคนมาปรุงแต่งแล้วคุณจะได้ผลประโยชน์กับตรงนั้นคุณจะต้องพูดอะไรให้มีผลลัพธ์เข้าหาตัวเองด้วยนะลูกนะเป็นคำพูดเป็นการติดต่อสื่อสารเป็นคนที่อยากจะเข้ามาเพราะคุณจะต้องเอาคนมาปรุงแต่งคุณจะต้องมีการปรุงแต่งคนเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีการประชาสัมพันธ์สื่อสารติดต่อสื่อสารอัตลักษณ์ของคนวันอาทิตย์นะจะมียศมีตำแหน่งได้รับคำยินยอมต้องรู้จักเสนอหน้าเอาความดีใส่เอาความดีใส่ตัวด้วยนำเสนอด้วยอย่าหลบอยู่ข้างหลังให้เขาเรียกให้นำเสนออะให้เสนอหน้าอย่าหลบอยู่ข้างหลังอย่าปิดทองหลังพระถึงจะได้ผลประโยชน์ถึงจะได้โชว์ถึงจะได้ อำนาจวาสนาถ้าคุณไม่โชว์คุณไปพูดให้คนอื่นฟังคนอื่นเอาคาบของคุณไปกินไปนำเสนอเพราะความคิดของคุณหรือคำพูดของคุณเนี่ยสามารถที่นำไปเสนอได้หมดและถ้าคุณไปพูดให้เขาฟังเขานำเสนอคือการติดต่อสื่อสารถ้าคุณติดต่อสื่อสารผิดเขาคาบของคุณไปกินถ้าคุณติดต่อสื่อสารแบบเป็นชั้นเชิงคุณอย่านึกว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเก่งกว่าเขาอ่ะเขาจับจุดคุณได้นะจะบอกให้อ่ะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคนวันอาทิตย์นะโชควาสนาก็เหมือนกันก็ต้องก็เนี่ยก็ยังบอกนะครั้งที่แล้วบอก8กลุ่มแล้วมั้งก็จะเป็น10กลุ่มก็จะต้องเอาคนมาปรับปรุงเอาคนมาปรุงแต่งหรือนำเสนอคน2กลุ่ม2ทีม2คณะหรือจนกระทั่งก็อย่างเดิมจนกระทั่งได้แตกยอดออกมาอีกบริษัทหนึ่งหรือได้แตกยอดออกมาอีกกอหนึ่งอ่ะใช้คำพูดนี้ด้วยความสามารถของแต่ละบุคคลนะลูกการเงินตอนนี้เอาละเขาบอกตอนเงินเนี่ยมีเงินรับเข้ามาละมีเงินซิกแซกเข้ามาละคุณจะได้เงินที่พิเศษเข้ามาแล้วนะครั้งที่แล้วป้าก็บอกคุณกำลังวางแผนที่จะได้เงินได้10บอก8เงี้ยตอนเนี้ยคุณกำลังจะได้ตัวอย่างเงี้ยเข้ามาเงินตัวนี้ก็ต้องบอกใครไม่ได้ต้องรู้จักซิกรู้จักแซกนะลูกนะเงินก็เป็นศัตรูของคุณคำว่าศัตรูในนี้ไม่ใช่ศัตรูในการจ่ายศัตรูในการเอาศัตรูในชั้นเชิงที่จะเขาเรียกหักมุมไม่ได้โกงนะลูกแต่จะต้องหักเปอร์เซ็นต์หักรายได้ หักส่วนที่เหนื่อยหักค่าโทรศัพท์หักค่าน้ำมันซึ่งแต่ก่อนไม่เป็นแต่ก่อนไม่เอาแต่ตอนเนี้ยเขาจะเริ่มรู้จักตรงนี้ละก็คือรายได้เริ่มเข้ามาละรายได้เริ่มเข้ามารู้จักหักรู้จักตองรู้จักคิดที่จะเอานำมาแล้วนะมิตรก็ยังบอกมิตรก็อยากจะเข้ามาอยากจะปรุงแต่งอยากจะมาหาอยากจะมาสื่อสารประชาสัมพันธ์ก็คือตอนนี้มีแต่คนเข้ามาหาคุณอะอยากจะต้องติดต่อสื่อสารตอนนี้ความฉลาดก็คือการติดต่อสื่อสารของคุณอย่าพูดมากไปอย่าพูดจนเขาเอาไปนำเสนออย่าพูดจนให้จุดศูนย์กลางอยู่ที่เราอ่ะเขาเข้าใจไหมลูกในการติดต่อสื่อสารให้มาที่เราไม่ต้องไปผ่านคนนู้นหรือต้องไปติดต่อคนนี้ให้จุดศูนย์กลางอยู่ที่เราแล้วเราจะได้ทั้งหมดบริวารก็เช่นกันก็ยังจะต้องปรุงแต่งเพราะคนนี้เป็นคนปรุงแต่งนะคู่ครองก็ยังจะต้องพูดจากันอยู่ยังจะต้องทำความเข้าใจทั้งคู่ครองวงญาตินี่มันก็ยังพันกันอยู่ยังต้องทำความเข้าใจพูดกันที่เป็นแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันพูดกันแบบมีเหตุผลอย่าเอาอารมณ์อย่าใช้คำพูดให้ระวังคำพูดของคนวันอาทิตย์ทั้งคู่ครองทั้งวงญาติก็ยังจะเป็นอย่างนี้อยู่ให้ระวังคำพูดให้เขาเรียกพูดให้เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะอย่าเขาเรียกอะไรอย่ากระทบกระเทียบอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะลุงนะโรคภัยก็บอกว่าในการปรุงแต่งของความสวยงามในการเพิ่มทุนยังไงก็ได้เพิ่มยังไงก็ได้ปรุงแต่งทำไมถึงว่าเป็นโรคภัยก็คือถ้าจะซื้อคำนวณให้ดีเลยเอาชุดเดียวจบเอางานเดียวจบไม่งั้นเงินก็จะทอนอ่ะแล้วมันจะไม่ได้ใช้คือโรคภัยเนี่ยมันขึ้นเนี่ยความสวยงามทำความสวยงามทำให้จบคำนวณให้ดีคุยกันให้รู้เรื่องทั้งคู่ครองทั้งบริวารทั้งวงญาติคุยให้จบไม่งั้นความเสียหายกลายเป็นว่าซื้อชุดหนึ่งแล้วอีกชุดหนึ่งไปโดนน้ำฝนไปโดนอะไรคุยให้จบเขาเรียกทำความรัดกุมกับการที่จะใช้เงินมันจะได้จบในข้อเดียวแล้วถ้าจบแล้วมันจบแต่ถ้าไม่จบเจ้าแง่แสนงอนกระทบกระทั่งไม่จบก็วุ่นวายเพราะงานจะเป็นงานใหญ่มีแต่รับแล้วนะรับแบบมีเหตุผลรับแบบไม่ได้โกงใครนะรับแบบว่า10 บาทเราบอกเขา8 บาทเพราะเราต้องหักส่วนของเราไว้แต่ก่อนเขาไม่หักส่วนของเขาไงคือเอาไปหารแต่การลงทุนสรุปแล้วเราได้น้อยกว่าใครเพราะเราเป็นคนลงทุนเป็นคนเติมน้ำมันเป็นคนที่ไปติดต่อเป็นคนอันนี้เราต้องหักค่าส่วนของเราอะคงจะเข้าใจนะลูกนะการงานอยู่ในเกณฑ์ดีเลยก็ติดต่อสื่อสารงานอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนายเข้าตากรรมการนี่เข้ามาสี่ครั้งแล้วนะในการเป็นแม่ประชุมก็จะได้แตกยอดเปิดกลุ่มเปิดทีมเปิดคณะขึ้นมานะลูกนะลาภเกียรติก็เช่นกันก็อยู่ในเกณฑ์ที่คนอยากเข้าหาคนอยากติดต่อคนอยากเข้ามาปฏิสัมพันธ์มีคนรู้จักมากขึ้นมีคนให้นำเสนออย่าหลบอยู่ข้างหลังให้เสนอหน้านี่ไงพอมีคนปฏิสัมพันธ์คุณจะไปหลบทำไมอ่ะเพื่อที่จะได้โตเพื่อที่จะได้ใหญ่เพื่อที่จะได้ กว้างๆอย่าทำให้ตัวเองแคบๆมันหมดเวลาแคบแล้วนะโรคภัยก็ให้ระวังการใช้เงินทำอะไรให้คิดให้ไต่ตองซื้อทีเดียวจบทีเดียวบอกทีเดียวให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นชิ้นเป็นอันสั่งงานใครก็ให้เป็นชิ้นเป็นอันเอาวันนี้เอาพรุ่งนี้เอาปลืนให้ทำอย่างนี้ตัดสีฟ้าให้ตัดสีฟ้าสีเขียวไม่เอาให้พูดให้ชัดเจนแค่นั้นเองไม่มีอะไรก็มียศมีตำแหน่งต้องเสนอหน้าเอาความดีใส่นำเสนอหน้าอย่าหลบอยู่ข้างหลังก็เด่นแล้วอ่ะวันดีได้ทุกวันวันเบาแต่ถึงกับไม่ดีคือเบาดีทุกวันแต่เบาคือศุกร์กับจันทร์เบาเบากว่า7 วันเนี่ยศุกร์ก็ดีจันทร์ก็ดีแต่เบาก็เนี่ยวันดีเขาได้ทุกวันแต่เบาไม่ถึงกับไม่ดีเข้าใจที่ป้าพูดไหมไม่ดีน้อยอ่ะแต่ไม่ใช่ไม่ดีศุกร์กับจันทร์วันเบาวันเบาแต่ยังไม่ถึงกับไม่ดีดีทุกวันเพราะฉะนั้นเขาจะทำวันไหนได้หมดเลยแต่ถ้าจะให้เลือกศุกร์กับจันทร์เบาอ่อนความดีเบาความดีเบาว่าเอ้ยมันจะเด่นก็ไม่เด่นแต่ไม่ได้เป็นโรคภัยไม่ได้เป็นศัตรูไม่ได้เป็นอันตราย สีสวยได้ทุกสีเว้นเหลืองแค่เหลืองอย่างเดียวสีได้ทุกสีทำบุญกับน้ำทำบุญทุกครั้งขอให้มีน้ำด้วยบริจาคน้ำทำอะไรก็ได้ที่มีน้ำใส่บาตรก็ขอให้ใส่น้ำมีน้ำเติมเพราะเขาจะได้มีน้ำอกน้ำใจมีน้ำเย็นเพราะตอนนี้เขาจะมีน้ำคำน้ำพูดเพราะเขาจะอยู่กับคำพูดการประชาสัมพันธ์การเสนอหน้าแล้วก็เป็นไปได้นะถ้าสมมุติว่าจะต้องไปไหว้พระถ้าเลือกไหว้ก็ไหว้ที่มันใกล้น้ำเวลาไปไหว้ก็เอาน้ำไปบริจาค แค่นี้เอง จบวันอาทิตย์